โบนัสอีกแล้วเหรอจะเอาอีกแล้วเหรอ เออ กูขอดีๆเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาจริงเหรอ อุ้ยเออ โอ้ อย่างนี้ เออค่อยมาโอ้โห โอ้หน่อย มาอีกแล้วโอ้โห โอ้แตกหมื่นแตกหมื่น
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาละฮะคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะ พอดีมาพบกับ เอ่อพี่ บังคนเดิมนะ <laughs> บังคนเดิมนะเพิ่มเติมคือมากับ ฟาโรนะครับผมนะไม่เพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะครับนะ <laughs> เออมาในทุน สองพัน นะครับบันดีนะ ทุน สองพัน เออ ดูซิว่า เท่าไหร่นะว่าจะจบไปเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ สองวันที่แล้วนะเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้เมื่อวานก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เฮ้ยโบนัสโบนัส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โหไม่มาว่ะคุณผู้ชม อ้ายเกือบ เกือบเกือบ เกือบจริง ยังไงโอ้โหสองพัน สองพันเหลือพันเจ็ดอะไรครับเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะมัน ต้องมีลุ้นกันบ้างเออคิดในทางที่ดีนะคุณผู้ชม <laughs> ดูรับชมเป็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะเออมา โอ้โหสำหรับคุณซันนะบอก คลิปที่แล้วบอกว่ายอด อะไรนะซับถึงเกินร้อยห้าสิบแล้วเย่เย่อุ้ยขอบคุณมากนะครับผมนะ เอ้ยขอบคุณที่ยังติดตามนะคุณผู้ชมนะ ทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านนะใครเข้ามาใหม่ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับผมนะ เออสำคัญเลยกดซับกดซับเฮ้ยโบนัส เอออีกแล้วที่สองมันก็รอซื้ออีกแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะ ล่อซื้อตลอดเลย ยังไง โอ้โหนิ่งกิ๊บ สามพันที่เห็นสามพันนี่ปรับศูนย์จุดห้านะคุณผู้ชมนะ เอ้ยอย่าคิดว่าเพิ่มมาสามพันนะไม่ใช่นะ <laughs> เออคุณผู้ชมที่รับชมใหม่นะก็ ดูตรงนี้ด้วยนะเรทเนี่ยศูนย์จุดห้านะเออ ปรับในศูนย์จุดหนึ่งนะครับเอ้ยไม่หนึ่งจุดศูนย์นะครับ <laughs> อุ้ยสามพันก็พันห้านะเท่าเดิมเอ้ยเท่าเดิมอะไรล่ะ เออ ขาดห้าร้อย โอ้วันนี้หลอนๆไงไม่รู้บังหลอนไงไม่รู้ <laughs> เออ ยังไงยังไง ยังนิ่งอยู่นะคุณผู้ชมนะ อุ้ยไม่มาว่ะอุ้ยนิ่งยาวเลยนะเดิมพันยี่ห้านะเริ่มเริ่ม เริ่มเดิมพันที่ยี่ห้าคุณผู้ชมนะ เฮ้ย เหลือสองพันเก้าศูนย์จ้าศูนย์จุดห้าเหลือสองพันเก้า โอ้โหหนักเขาเลือกอยู่นะหนักเขาเลือกอยู่นะ โอ้โหสามพันพันห้าเป๊ะเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะมันต้องทำบุญวัดไหนวะในช่วงนี้ โอ้ฟาโรห์ขอหน่อยขอหน่อย ยังขอขอค่าค่าขอเองหน่อยได้ไหมฟาโรห์ฮะ ต้องได้แล้วเหรอวะ ยังไงอะยังไงอะ โอ้โหนิ่งว่ะ ยาวเลยเนี่ยสองพันแปดแล้วคุณผู้ชมนะ ยังอยู่ที่เดิมพันยี่สิบห้านะคุณผู้ชม โอ้โหนี่ นิ่งยาวมาก เฮ้ย นิ่งยาวไปไหมโอ้โห เริ่มเพิ่มเริ่มทำเป็นห้าสิบแล้วคุณผู้ชมนะโอ้โหได้มาเก้าสิบอะไรครับเนี่ย โอ้โห ฉันยังต้องรอเธออีกนานไหมต้องรออุ้ยก็มาดิวะก็มาดิวะโอ้เก้าร้อยเออ ใครบอกว่ามันนิ่งวะใครบอกว่ามันนิ่งวะตีปากเลยนะ <laughs> อะไรวะ เฮ้ย มาเฉย เฮ้ยเอาเอาต้องเอามาเรื่อยๆอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเออมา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  มาหน่อยมาหน่อย อย่าให้นิ่งเกินไปให้ มันนิ่งเกินไปแล้วมันจะเสียวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
ไม่งานบวชใครวันนี้วะ
สาธุ
นี่ไงโบนัสมาแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่ายังไงอ่ะคุณผู้ชมว่ายังไงอ่ะโบนัสมาแล้วอ่ะ เด็ดปะให้ทายเด็ดปะ เม้นรอเลยนะเด็ดปะเม้นรอว่าเด็ดปะ <laughs> อย่าโกงกันนะเม้นรอเลยนะว่าเด็ดเปล่าเด็ดเปล่า เอ้ย เอ้ยอย่า นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง โบนัสเอ้ยไม่มาซ้อนวะอุ้ยไม่มาซ้อนวะ โอ้โหเสียวเสียว โอ้โหอะไรวะอันนี้แปดละ อันนี้แปดแล้วยังได้ร้อยสามสิบเหรอฮะ ฮะ ฮะร้อยหกสิบ อะ อะไรครับเนี่ย โบนัส โอ้ย อะไรอะอะไรของโบนัสเนี่ย โอ้โหสิบมาโอ้สามร้อยสี่สิบอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเจ้าชาย เจ้าชายฟาโรห์กับ โบนัสยอดเกลือมาแล้วทุกคน <laughs> ตั้งชื่อคลิปตั้งชื่อคลิปอย่างนี้ได้ไหม <laughs> ตั้งชื่อคลิปนี้ได้ไหมเนี่ยเจ้าชายฟาโรห์กับ เอ่อโบนัสยอดเกลือครั้งที่สองอ่ะ <laughs> โอ้โหเกลือจัดเลยโอ้โหเต็มมาได้มาอยู่หกร้อยโอ้โหสวย โอ้ยเพิ่มมาสี่พัน ได้กำไรมาสามร้อยมือ <laughs> โอ้โหก็มาดิวะ มาดิวะมาดิวะ เอาวะเอาวะ ยาวๆไปแล้วนะยาวๆกันไปเลยนะ ยังไงยังไง สี่พันสองเท่าทุนเป๊ะเลยตอนนี้เท่าทุนเป๊ะเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหห้าสิบนะเดิมพันยังอยู่ที่ห้าสิบนะโบนัสไม่มาวะเฮ้ย โบนัสไม่มาเว้ย ต้อง ลุ้นกันไปเดี๋ยวลุ้นกันไปยาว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  อุ้ย เพิ่มเลยพันเป็นเจ็ดห้าแล้วผมนะ โอ้โหยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะสามเอ้ย ยังนิ่งเอ้ยเอ้ยโบนัสโบนัสขอขออีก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 
ไอ้สัส
ไม่ให้หน่อยวะ มันจะใจร้ายเกินไปแหละบางทีนะ <laughs> อ่ะจะใจร้ายเกินไปนะบางทีอ่ะ ใช่ป่ะ โอ้โหไม่ใช่ว่ะ สามพันแล้วเหลืออยู่พันห้าเท่าเดิมเลยเท่าเดิมเลย วนไปอยู่เงี้ยวนไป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 ไหนสักทีนะ <laughs> เอ้ย เอาไงอะเอาไงอะโอ้โหนิ่งนิ่งยาวเลยอะคุณผู้ชม โอ้โห ไม่รู้จะ อธิบายด้วยคำพูดไหน นอกจากคำว่านิ่งนิ่งนิ่งกึบ <laughs> นิ่งกึบคือนิ่งยาวนิ่งยาวเลยโอ้ยโบนัสมาเฮ้ยมาไงอะ เฮ้ย โอ้สี่เท่าด้วยสิบสามครั้งโอ้ยมาไงอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้น้องใจเย็น อย่าเกลือนะขอไหว้ละไหว้ละขออย่าเกลือ แบบรอบที่แล้วครั้งที่ห้า เฮ้ยอย่าอย่า โอ้ไม่มาเลยเหรอ ครั้งที่เจ็ด ฮึบ ฮึบโอ้โหมาตัวเจสามตัวเนี่ย ครั้งที่แปด โอ้โหคิวสามตัว ครั้งเก้าโอ้โหครั้งที่สิบ โอ้โห เก้าร้อย อะไรครับเนี่ย สิบเอ็ด โอ้โห เฮ้ยถามจริง ไม่มาเลยเหรอ โอ้โห โบนัสนายยอดเกลือมาอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะ อะไรวะ โอ้เจ้าชายฟาโรห์กับโบนัสยอดเกลือมาอีกแล้วทุกคน โอ้เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ โอ้ย ไม่มีคำบรรยายใดๆให้มันลึกซึ้งโอ้โห โอ้โห เจ๊งเจ๊งโอ้โหไม่น่ารอดวันนี้ โอ้โหสองพันแปด ในเลทศูนย์จุดห้าด้วยโอ้โห โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้โหมาว่ะเฮ้ยได้อยู่หกร้อยเจ็ดห้าโอ้มันต่อทุนให้มันต่อทุนให้ โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเลย อืม ยังไงยังไง สองพันหก สองพันหกมันโอ้ยยังอยู่ที่เดิมพันเจ็ดห้าเนี่ยเฮ้ยโบนัสโบนัสโบนัส โอ้ยรอบที่สามโอ้ โอ้ต้องจูนหน่อยต้องจูนหน่อยจูนหน่อยจูนหน่อยโอ้ โอ้ โอ้แม่กอดโอ้โห มาว่ะสามร้อยสามสามเปิดมาสวย เออมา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  อย่างนี้อย่างนี้ก็ มาแบบนี้ทุกอันก็ได้นะ โอ้ดีกว่าสองรอบที่แล้วจูนสมองแป๊บจูนสมองแป๊บโอ้ยปรับตัวไม่ทัน โอ้โหเอาอีกแยะเอาอีกแยะทรงมันมาแล้วทรงมันมาแล้วครั้งที่แปดแล้ว โอ้โหเคสามตัว ครั้งที่เก้า โอ้ สิบแล้วเหรอ โอ้โหทรงมันมา ทรงมันมาแล้ว โอ้ โอ้ย โอ้ยสิบสี่โอ้โบนัสเกลือสามรอบโอ้โห เอาแน่เอานอนกลับไปไม่ได้จริงๆเหรอคุณผู้ชมเห็นไหม บอกแล้วให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชม โอ้โห นี่ไง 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 โอ้โหโอ้ยร้อยสามห้า โอ้ยลิงก์เล่นเกมอยู่ข้างล่างนะคุณผู้ชมนะใต้คอมเมนต์นะคุณผู้ชมนะเข้าไปดูกันได้นะติดสนใจนะเข้าไปดูกันได้นะคุณผู้ชม โอ้เพิ่มเริ่มมาเป็นหนึ่งร้อยคุณผู้ชมนะอ๋อ สี่ร้อย โบนัสอีกแล้วเหรอจะเอาอีกแล้วเหรอ เออ
ว้าว
โอ้ขอดีๆเถอะขอดีๆเถอะรอบนี้ขอ ไหว้งามๆแหละ ไหว้งามๆละสามเท่า กี่ครั้งกี่สิบห้าครั้งโอ้ของงามๆของงามๆ โอ้ของงามๆเดิมพันร้อยหนึ่งด้วย เออครั้งที่สามเว้ยลุ้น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 สี่โอ้ย ห้า เออหก โอ้ โหครึ่งทางแล้ว ยังไม่ได้อีกเหรอ เกินไป เก้าอะนะ อุ้ยสิบแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาจริงเหรอ อุ้ยเออ โอ้ อย่างนี้ เออค่อยมาโอ้โห โอ้ ชื่นใจหน่อย มาอีกแล้วโอ้โห โอ้แตกหมื่นแตกหมื่น โอ้ สักที สักทีคุณผู้ชมโอ้ยหมื่นเก้าห้าแปดศูนย์ โอ้ศูนย์จุดห้าโอ้โห โอ้โห สุดยอดคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคุณผู้ชมนะได้มาทั้งหมดนะโอ้โหลงไปสองพันทุน โอเคคุณผู้ชม โอ้โหใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้บังด้วยนะครับ โอ้โหเหนื่อยจริงคลิปนี้โอ้โหหนึ่งนะปรับเรทหนึ่งให้แล้วนะดู ที่แท้ทรูมันคือตรงนี้โอเคไปแล้วนะจุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่ทุกคน พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นนะโอเคไปแล้วเหนื่อยไปแล้ว <laughs> โอเคไปแล้วจ้า